SaveCoinThai.com นะครับเพื่อนๆมาเลยครับ เพื่อนๆสั่งของกันเข้ามานะครับรีบแพ็ครีบจัดส่งกันทุกวันนะครับ ปูนทนไฟนะครับงานหล่อโลหะนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆติดต่อตีได้ผ่าน ID Line นะครับ เพื่อนๆจากจังหวัดเดี๋ยวมาดูกันนะครับปูนทนไฟมหาสารคามนะครับ เพื่อนๆจากมหาสารคามสั่งกันเข้ามานะครับปูนทนไฟนะครับ โอเคครับ1ครับต่อไปนะครับ ดินเหนียวดำเผาสุกนะครับ รสชาติฝาดๆนะครับคนโบราณชอบมากเลยนะครับ ดินเหนียวดำเผาสุก เพื่อนๆนะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับ โอเคครับอีกหนึ่งกล่องนะครับต่อไปเลยนะครับ เกาะแท้เนื้อดีนะครับ1กรอบนะครับแท้เนื้อดี1กรอบครับ นะครับกรอบแท้เนื้อดี1ครับ เพื่อนๆนะครับจากหนองบัวลำพูนนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ขอแพ็คที่2ครับ 1ครับ 2ครับ โอเคครับ เพื่อนๆจากร่อนพิบูลนะครับ นครศรีธรรมราชครับ เสร็จรอบเช้านะครับ เสร็จรอบเช้าครับ เดี๋ยวมาแพ็กกันต่อครับ น่าจะเป็นรอบเที่ยงกับรอบบ่ายครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากๆครับ ติดต่อตีผ่าน ID Line ได้นะครับ สวัสดีครับ